ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทยังมีหน้าที่ต้องอบรมสัมปชัญญะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชรามรณะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในชรามรณะ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชาติ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในชาติ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ในความดับไม่เหลือแห่งชาติ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งภพ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในภพ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ในความดับไม่เหลือแห่งภพ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอุปาทาน ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในอุปาทาน ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ในความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งตัณหา ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหาตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในตัณหา ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ในความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหาตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนา ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนาตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในเวทนา ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ในความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนาตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งผัสสะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในผัสสะ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ในความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสลายตนะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในสลายตนะ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ในความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งนามรูป ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในนามรูป ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ในความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งวิญญาณ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในวิญญาณ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ในความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสังขารทั้งหลาย ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริง เขาพึงอบรมสัมปชัญญะเพื่อให้รู้ในสังขารทั้งหลาย ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ในความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริง ดังนี้